สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนองานเรื่องกฎหมายแพ่งค่ะ โดยงานนี้นะคะจัดทำโดยนางสาวกัญญลักษณ์เมฆฉาย เลขที่ 23 และนางสาวณัชยาโสภาเลขที่ 35 ค่ะ
มาดูความหมายของกฎหมายแพ่งกันค่ะ กฎหมายแพ่งเป็นกฎหมายที่สามารถยอมความได้ เป็นกฎหมายที่ว่าด้วยสิทธิ หน้าที่ของเอกชนที่มีต่อกัน โดยเฉพาะเรื่องในชีวิตประจำวัน เช่น การซื้อขายของ การเช่าบ้าน การกู้ยืมเงิน การแต่งงาน การหย่า และการรับมรดกค่ะ
ลักษณะสำคัญของกฎหมายแพ่งนะคะ 1. เป็นกฎหมายที่ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐโดยตรงค่ะ เป็นเรื่องของบุคคลกับบุคคล ไม่ใช่เรื่องของรัฐกับประชาชนแบบกฎหมายอาญาค่ะ 2. นะคะ มุ่งรักษาผลประโยชน์ส่วนตัว ใช้เพื่อคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล ไม่ใช่ผลประโยชน์ของสาธารณะ 3. นะคะ คู่ความต้องเป็นฝ่ายดำเนินการเอง ในคดีแพ่งศาลจะพิจารณาเฉพาะสิ่งที่คู่ความร้องขอ ไม่สามารถดำเนินคดีเองได้เหมือนอาญาค่ะ
ลักษณะกฎหมายแพ่งของไทยอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งแบ่งออกเป็น 6 บรรดังนี้ค่ะ บรร 1 เป็นบทเบ็ดเสร็จทั่วไป นิยามต่างๆ เช่น บุคคล ทรัพย์สิน นิติกรรม หลักเกณฑ์ทั่วไปของนิติกรรม เช่น การทำสัญญา เงื่อนไข โมฆะ โมฆียะ บรร 2 หนี้ สัญญา เช่น ซื้อขาย เช่า กู้ยืม จ้างแรงงาน หนี้ที่เกิดจากการละเมิดหรือไม่มีสัญญา เช่น การทำของคนอื่นเสียหาย การชำระหนี้ การโอนหนี้ และการระงับหนี้ค่ะ บรร 3 ทรัพย์ ประเภทของทรัพย์คือ สังหาริมทรัพย์ และอสังหาริมทรัพย์ เป็นการครอบครองหรือการได้กรรมสิทธิ์ สิทธิครอบครอง จำนอง หรือจำนำ บรร 4 ครอบครัว การหมั้น การสมรส และการหย่า สิทธิหน้าที่ของสามีภรรยา และการปกครองบุตร การรับบุตรบุญธรรม บรร 5 มรดก ผู้ที่มีสิทธิรับมรดก พินัยกรรมการจัดการมรดก หรือการแบ่งและการสละมรดก บรร 6 พาณิชย์ กฎหมายที่เกี่ยวกับการค้า เช่น การทำหุ้นส่วนบริษัท เอกสารต่างๆทางการค้า และธนาคาร
เราจะมาลองยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เกี่ยวกับกฎหมายแพ่งกันนะคะ ถ้านาย A ขายรถให้นาย B แล้วนาย B เนี่ยไม่จ่ายเงินนะคะ สถานการณ์นี้นาย A สามารถฟ้องเรียกค่ารถได้ค่ะ กฎหมายนี้นะคะ จะเรียกว่ากฎหมายหนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่านาย X เนี่ยได้เสียชีวิต และทิ้งพินัยกรรมไว้ให้ลูก ลูกนะคะจะมีสิทธิ์รับมรดกค่ะ กฎหมายนี้นะคะจะเรียกว่ากฎหมายมรดก แล้วถ้านางซีเนี่ยแต่งงานกับนายดีแล้วหย่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ทั้งนางซีและนายดีเนี่ยก็จะต้องแบ่งสินสมรสกันค่ะ กฎหมายนี้นะคะ เรียกว่ากฎหมายครอบครัวค่ะ ความสำคัญของกฎหมายแพ่งนะคะ 1. ส่งเสริมความยุติธรรมระหว่างบุคคล 2. ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบ 3. เป็นพื้นฐานสำคัญของการดำเนินชีวิตประจำวัน 4. คุ้มครองสิทธิของประชาชนในสังคมค่ะ
แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอกฎหมายแพ่ง ขอบคุณที่รับชมค่ะ